ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ขอบารมีท่านมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเรา และว่าคาถานี้ นะตันโต นะโมตันติ ตันติตันโต นะโมตันตัน ว่าเก้าจบ